เครื่องแกงเผ็ดค่ะ เครื่องแกงเผ็ดหรือเครื่องแกงแดง เนี่ย สมัยก่อนต้อง ตำเองนะคะ เดี๋ยวนี้ไปเจอเจ้าอร่อย ผูกมิตรผูกขากันมานาน ก็เลยซื้อเข้ามาตลอด เนี่ย ซื้อเข้ามา ซื้อเข้ามานะคะ แล้วก็เอามา ผัดให้หอมค่ะ สมัยนี้ นะคะ อุดหนุนด้วยมะพร้าวกล่องค่ะ ใส่มะพร้าวกล่อง ผัดให้หอมค่ะ ผัดให้แห้งเลย แล้วก็เก็บไว้ ใช้ได้นานค่ะ จะผัดเผ็ดหรือจะแกงก็ใช้ได้ทันที ต้องผัดให้แห้งนะคะ อย่าเผลอนะคะเนี่ย ต้องคนไว้ตลอดค่ะ ไม่งั้น ไหม้ค่ะ ติดกระทะไหม้เสียของเลย ซื้อมาทั้งสองเครื่องเลย ทั้งแกงเขียวหวาน หรือจะแกงเผ็ด ซื้อทีครึ่งกิโลเลยค่ะ แล้วก็เอามาผัดไว้ มาผัดแบบนี้แล้วค่ะ ผัดใส่หัวกะทิ แล้วก็ผัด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  เคี่ยวจนแห้งเลย แล้วก็เก็บได้นานค่ะ เวลาเก็บก็เก็บไว้ใต้ฟรีซนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เก็บได้นานมากเลยค่ะ ต้องผัดอย่างนี้ ให้เขาสุก ให้เขาแห้งเลย เครื่องแกงเผ็ดค่ะ เสร็จกระทะนี้ก็ต้องผัด เครื่องเขียวหวานต่อ เวลาอยากกินก็ได้ทำได้ทันใจ แกงไก่แกงหมูแกงเนื้อ ตามเมนูที่ ลูกๆหรือพ่อบ้าน จัดเลยค่ะเนี่ย มีเวลาว่างๆก็ผัดเครื่องแกงไว้ก่อน เมื่อก่อนนะ ต้องตำต้อง จัดเครื่องแกงเอง กว่าจะได้ทีเมื่อยมือเลยค่ะ เมื่อยมือเมื่อยแขนมากเลย นี่นะคะ เครื่องแกงเผ็ดค่ะ แกงเผ็ดจะแกงแดงแล้วแต่ คนเรียกค่ะ เครื่องแกงค่ะ เครื่องแกง อร่อย เก็บไว้ กินได้นานเลยค่ะ ซื้อทีก็ ซื้อมาทีกิโลเลยค่ะ อร่อยถูกใจแน่นอนค่ะ